สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นเนื้อหา PVP ใหม่ ชื่อหอคอยพิสูจน์ตน เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องหอพิสูจน์ตนกันว่ามีอะไรแบบใหม่บ้าง แล้วก็เวลาลงของหอคอยพิสูจน์ตนเป็นยังไงนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนื้อหานี้เดี๋ยวน่าจะมีบอกวันอยู่ว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับผมก็จะเป็นเนื้อหา PVE ใหม่นั่นเอง หอคอยสู่สวงสวรรค์ปกติแล้วจะ reset ทุกเดือน แต่หอคอยพิสูจน์ตนจะไม่มี reset นะครับผมแล้วก็ความสูงก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมซึ่งหอคอยพิสูจน์ตนจะแบ่งออกเป็นหอคอยธาตุ5แห่งนะครับผมแล้วก็หอคอยนภาอีก1แห่งนั่นเอง หอคอยธาตุ5แห่งแต่ละธาตุก็สามารถใช้ monster โดยใช้ monster ตรงสายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟก็ใช้แต่ monster ธาตุไฟธาตุน้ำก็ใช้ monster ธาตุน้ำอะไรประมาณนี้นะครับแต่ธาตุแสงกับธาตุมืดอ่ะผมคิดว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรนะครับผมส่วนหอนภานี้ก็น่าจะตีปกติเลยใช้ monster อะไรก็ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการลงหอใหม่เนาะซึ่งหอใหม่นะครับผมเห็นเขาบอกว่าระดับความยากนะครับหอใหม่ตั้งแต่ชั้นง่ายสุดจะยากพอๆกับชั้น hard นะครับผมส่วนชั้นที่สูงขึ้นไปแล้วก็ระดับยากสุดนะครับผมก็จะคล้ายๆกับหอคอยสู่สวงสวรรค์แบบ Hell นะครับผมระดับก็จะเป็นประมาณนี้เลยตัวมอนเองก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ประวัติตามที่ผมบอกเลยว่าไม่มี reset ก็คงเดิมนะครับผมก็อาจจะมีคลิปวิดีโอที่สามารถทำผ่านชั้นนี้ได้ชั้นนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของทุกๆชั้นนะครับผมจะมีทั้งหมด3 wave ในแต่ละชั้นแล้วก็ทุกๆ10ชั้นจะมีในเรื่องของตัวบอสนะครับผมบอสก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวบอสผู้หญิงตัวบอสจะเปลี่ยนธาตุไปตามธาตุของหอคอยต่างๆด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัว skill ก็เปลี่ยนไปด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นยังไงส่วนทุกๆ20ชั้นนะครับผมก็จะมีในเรื่องของบอสตัวใหม่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ลองศึกษาตัว skill ดูได้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของธาตุตรงนี้อีกก็ลองศึกษากันดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายเจาะลึกในเรื่องของบอสอีกทีหนึ่งละกันนะครับส่วนเรื่องของรางวัลนะครับผมอันนี้เคลียร์หอคอยธาตุทั้ง5แห่งเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนนี้จะเป็นหอนภานะครับผมหอนภาก็ประมาณอันนี้40ชั้นนะครับผม ถ้าหอพิสูจน์ตนนะครับก็จะเป็นเวฟประมาณนี้เลยเนาะหอพิสูจน์ตน1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่เคลียร์ทั้งหมด200ชั้นโห 200 ชั้นกับ normal ตรงนี้อีก100 ชั้น ตรงนี้อีก100 ชั้น หอสู่สวงสวรรค์ในนี้ปกตินะ แต่หอข้างบนเนี่ย200 ชั้น พวก ID โตก็ไม่น่าจะยากอะไรมาก แค่คิดในเรื่องของทีมในการลงต่างๆ แต่พวก ID เด็กก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาก็ได้นะครับผม อย่าเพิ่งรีบร้อน แต่ถ้าเคลียร์ครบแล้วผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีในเรื่องของการอัปเดตหอคอยเพิ่มชั้นขึ้นมาก็ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะมีก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ 25 ชั้นจะได้คัมภีร์แสงมืด 50 ชั้นจะได้คัมภีร์ตำนาน 75 ชั้นจะได้แสงมืด 100 ชั้นจะได้คัมภีร์ตำนานสลับกัน แสงมืดตำนาน แสงมืดตำนานประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยังไม่มีเวลานะครับผมว่าเขาจะอัปเดตตอนไหนนะครับ ก็รอติดตามกันดูได้นะครับผมสำหรับหอคอยพิสูจน์ตนกับหอคอยนภานะครับ ก็รอดูกันได้ แต่ถ้ามีหอชั้นไหนยากเดี๋ยวผมจะทำคลิป วิดีโอออกมาให้แล้วกันนะครับผม โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?